คิดว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก้าวไกลยังจะ รักษาแชมป์เอาไว้ได้หรือเปล่าหรือว่าคราวหน้านะครับก้าวไกลที่เป็นฝ่ายค้านเจอกับเพื่อไทยซึ่งได้เป็นรัฐบาลเพื่อไทยจะได้เปรียบจากความเป็นรัฐบาลมากกว่าหรือเปล่าถ้าเกิดได้มองณตอนนี้เนี่ย
คือผมมองว่า ตอนนี้ กระแสที่เกิดขึ้นกับก้าวไกลนะครับเอากระแสการเมืองก่อน
ครับ
ว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเทียบกับตอนที่ผมอยู่ไทยรักไทยเมื่อปี 48 แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีแค่2ขั้วชัดเจนระหว่าง
อืม
ไทยรักไทยกับประชาธิปัตย์ ปัจจุบันเนี่ยคะแนนมันแตกออกอย่างเป็นประชาธิปัตย์เดิมก็เป็นพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติอะไรต่างๆและขณะนี้ในขั้วตรงนี้ก็กลายเป็นว่าเพื่อไทยเนี่ยเริ่มเอียงไปอยู่กับเขาละเริ่มไปแย่งคะแนนในส่วนตรงนั้นละในขณะที่ก้าวไกลเขาก็ ยังอยู่ตรงจุดเดิม แต่ว่าที่ผมเห็นก็คือกระแสที่เกิดขึ้นกับคุณพิธาณเวลาเนี้ยกับก้าวไกลณเวลาเนี้ยเวลาไปตามชุมชนต่างๆเนี่ยมัน
อืม
กว่ากระแสของไทยรักไทยเมื่อ ปี 48 แต่ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราเห็นคือกระแสในหัวเมืองใหญ่
อืม
ในเมืองหลวงของประเทศซึ่งมันแน่นอนแหละมันมากกว่าแน่เพราะว่าเขาได้เกือบทั้งกรุงเทพมหานครแพ้ไป4 คะแนนที่เขตเดียวใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าพอไปถึงต่างจังหวัดที่ไกลๆเนี่ย
อืม
ก็กระแสก็ยังเป็นของบ้านใหญ่ของพรรคการเมืองเดิมๆอยู่แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
อืม
กระแสโลกมันเกิดขึ้นแบบนี้อยู่แล้วโดยเฉพาะในยุคโซเชียลแบบปัจจุบันในยุคโซเชียลมีเดียแบบปัจจุบันคือ
ครับ
มันจะเติบโตที่เมืองหลวงก่อน แล้วก็ไปเติบโตที่หัวเมืองต่างๆที่เป็น node ต่างๆเนี่ยเหมือนกับเราโยนหินลงไปในน้ำครับ มันจะแตกเป็นคลื่นออกมาเนี่ยจากจุดต่างๆที่เป็นเขตอำเภอเมือง และก็เมืองใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันมาโมเดลนี้เหมือนกับทุกประเทศทั่วโลกเลย คือเมืองใหญ่ๆจะเป็นเชียงใหม่เป็นภูเก็ตเป็นอะไรต่างๆหรือกรุงเทพมหานครเนี่ยก้าวไกลเริ่มเกิดและพอเป็นอย่างนี้มันขยายออกด้านข้างเพราะว่าเขตเศรษฐกิจของเมืองเนี่ยเขาก็ขยายแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองก็จะตามไปอย่างเงี้ยแต่อาจจะใช้เวลาเพราะในครั้งหน้า
อืม อืม อืม
กระแสเนี่ย มันก็เป็นไปตามเทรนด์แบบนี้ครับมันไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้แต่ถามว่ามันมีตัวไหนที่จะมา
อืม
discount ตัวนี้ให้มันต่ำลงก็ต้องยอมรับว่าก้าวไกลโตเร็ว
อืม
พอโตเร็วเนี่ยแล้วก็หนึ่งโตเร็วสองก็คือ
อืม
ในมุมเขาเนี่ยคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมัน ideal เกินไปหรือเปล่ามันเป็นการเมืองในอุดมคติเกินไปหรือเปล่ามันจะมาปรับใช้กับประเทศไทยซึ่งระบอบหลายๆอย่างเนี่ยมัน แบบเหลวเขาเรียกอะไรอะ
อืม
ล้มแทบจะล้มเหลวอะมันหลายหลายหลายเรื่องมากระบบราชการการทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ถ้าไปหักแบบนี้เลยเนี่ย มันเหมือนอัดยาแรงตู้มหนึ่งเนี่ยมันตายไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันไปไม่ได้เนี่ยจะเจอตรงไหนอันเนี้ยก็เป็น
อืม อืม
question mark อันที่หนึ่งสองก็ต้องยอมรับพอพรรคโตเร็ว การสกรีนคนที่เข้ามาอย่างที่เราเห็นนะครับตอนนี้ก็มีข่าวตรงนู้นตรงนี้เนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าในที่สุดเขาก็จะผ่านจุดนี้ไปได้และถ้าในมุมผมเนี่ยผมมองว่า
อืม อืม
คือก้าวไกลเนี่ยเขาต้องคุยกับสสในพรรคคือต้องยอมรับว่าตอนก่อนมันเป็นสสก้าวไกลคนอาจจะ
อืม
อาจจะไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปคุยกันคนที่มานิยมหรือว่าเปิดใจรับอะไรน้อยในขณะเดียวกันเนี่ยในความรู้สึกของผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกัน
อืมอืม
เขาอาจจะมองว่าก็เป็นคนธรรมดาเป็นอย่างเงี้ยแต่พอเป็นสสก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคซึ่งเขาชื่นชอบเนี่ย ความรู้สึกคือใจเนี่ยมันไปแล้วว่าแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยแล้วเกิดถ้าเกิดคนที่ไปเกิดอยู่ๆจากที่ไม่มีคนรู้จักพอมาเป็นสสก้าวไกลแล้วก็มีคนมานิยมชมชอบมากเนี่ยตรงนี้ก้าวไกลต้องคุยกับสสตัวเองให้เข้าใจว่าเอ้ย
อืม
แบบคือถ้าเป็นภาษาแบบอย่างผู้ชายคือแบบคุณ ถ้าคุณจะจัดกับเรื่องพวกนี้ ไปตรงอื่นดีไหมอ่ะไปอะไรดีไหมที่มันไม่เกี่ยวข้องใกล้ๆตัวแบบเรื่องงานเรื่องการอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลามันเกิดประเด็นว่าพอถึงเวลาที่จะเลิกจากกันแล้วฝ่ายนึงแบบยังรู้สึกไม่ใช่หรือว่าเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วคุณไปอะไรเงี้ยมันเกินเลยแบบมันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดประเด็นแบบนี้เนี่ยซึ่งถ้าเกิดเข้าใจตรงเนี้ยมันก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆน้อยลงแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆสำหรับพรรคที่เติบโตมาเร็วแบบและมีกระแสความนิยมแบบนี้ซึ่งผมมองว่าเขาจะสามารถ
อืม อืม อืม
แก้ไขแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสโลกที่ผมบอกว่ามันจะเติบโตจาก เมืองใหญ่เมืองหลวงหัวเมืองใหญ่และขยายไปเนี่ยก็ยังไปทางก้าวไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าตอนนี้เขาได้151ครั้งหน้าเนี่ยถามว่าจะเป็นยังไงผมก็ยังเชื่อว่า จะได้บวกขึ้น